โอเค เยี่ยม
อันนี้มี full moon เดี๋ยวสามารถนำหินไปอาบกับแสงจันทร์ที่ตึกใจได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ประมาณกี่โมงอะคะ
ช่วงประมาณ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเกดเช็คทางด้านตึกใจให้นะคะ
ได้เลย ดูสิ มีเยอะมากเลยอะ ซื้อให้พี่อุ้มด้วยดีกว่า
พิบที่ดีขึ้นด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ เหมือนอันนี้เขาก็จะอันนี้จะมีความต่างจากแบบอื่นมากเลย อันนี้ถ้าเกิดคุณชาลอตมองดีๆ จะเห็นว่าสีเขาไม่เหมือนคนหินตัวอื่นเลย เขาจะมีหลายสีเลยค่ะ
อืม
อารมณ์เหมือนจักรวาลเลยค่ะ
อืม
สามารถอ่านข้อมูลในนี้ได้เลย นี่ค่ะ
จะเป็นเรื่องของไหวพริบใช่ไหมคะ
นี่ค่ะมีมีทั้งจักระในด้าน Third Eye แล้วก็ Crown ด้วย